หลวงพ่อแปลก จันทวัฑฒโน หลวงพ่อแปลก จันทวัฑฒโน นามเดิมของท่านก่อนอุปสมบทคือแปลกจันตระกูลเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2439 ณ หมู่ 1 ตำบลบางบาล อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นบุตรของหลวงพ่อเทียนแม่โต๊ะจันตระกูล ในวัยเด็กท่านได้รับการเรียนการศึกษาเหมือนเด็กผู้ชายทั่วไป คือในสมัยก่อนนั้นโรงเรียนที่สอนหนังสือโดยตรงยังไม่มีเหมือนเช่นทุกวันนี้จะจัดให้มีการศึกษาก็ตามวัดตามวาโดยอาศัยพระท่านช่วยสอนให้ เพราะฉะนั้นใครที่อยากให้ลูกรู้หนังสือก็ต้องนำไปฝากให้พระท่านสอน หลวงพ่อแปลกท่านจึงเป็นคนใกล้วัดตั้งแต่เด็ก เมื่ออายุท่านครบเกณฑ์การอุปสมบทบิดามารดาของท่านก็จัดการอุปสมบทให้ตามประเพณีณวัดโบสถ์พอครบพรรษาท่านก็ลาสิกขาบทเพื่อมาช่วยบิดามารดาทำนาต่อไปแต่จิตใจของท่านนั้นมีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนาอย่างแรงกล้าท่านจึงกล่าวกับใครต่อใครเสมอว่าเมื่อมีโอกาสท่านจะต้องกลับมาบวชรับใช้พระศาสนาอีกครั้ง ปกติปุถุชนคนทั่วไปเมื่อเป็นหนุ่มแล้วจะต้องมองสาวๆและแต่งงานมีคู่ไปในที่สุดแต่ท่านกลับไม่เป็นเช่นนั้นด้วยท่านไม่เคยให้ความสนใจในเรื่องผู้หญิงแต่สิ่งที่ท่านสนใจมากเป็นพิเศษก็คือตำราคาถาอาคมต่างๆยามว่างจากการทำนาถ้าท่านทราบว่าที่ไหนมีอาจารย์ดีท่านก็ต้องเดินทางไปเสาะแสวงหาทุกครั้ง จวบจนกระทั่งวันหนึ่งก่อนที่ท่านจะอุปสมบทเป็นครั้งที่สองและฝากชีวิตไว้กับบวรพุทธศาสนาตลอดไป ผู้สูงอายุที่เป็นญาติของท่านเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นท่านได้นั่งเรือเข้าไปเที่ยวในพระนครเมื่อไปถึงพระนครสมัยนั้น ตึกรามบ้านช่องต่างๆยังไม่แน่นหนาเหมือนเช่นทุกวันนี้ต้นไม้ใหญ่ๆยังมีมากถนนหนทางก็โล่งฝูงนกกานานาชนิดก็มีอยู่มากมายท่านกับเพื่อนๆจึงเดินเที่ยวเตร่และยิงนกไปด้วยเพราะท่านพกปืนแก๊ปสำหรับยิงนกติดตัวไปด้วยในวันนั้น ปกติท่านเป็นคนที่ยิงปืนแม่นมากแต่วันนั้นไม่รู้เป็นอย่างไรท่านยิงไปเท่าไรเท่าไรก็ไม่โดนแต่ก็ไม่ลดละเมื่อเห็นมันบินหนีท่านก็วิ่งตามมันไปและที่ท่านกำลังตามยิงอยู่นั้นก็คือนกพิราบ ท่านเห็นมันบินไปเกาะในเขตบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่งมีรั้วรอบขอบชิดแต่ก็มองเห็นได้และประตูรั้วก็เปิดกว้างเอาไว้ ท่านค่อยๆย่องเดินตามเจ้านกพิราบเข้าไปหมายจะเด็ดชีวิตมันให้ได้ เมื่อเห็นนกเกาะอยู่บนยอดแหลมของบ้านท่านก็เล็งปืนไปที่มันอย่างแน่วแน่แล้วค่อยๆง้างไกแชะปืนยิงไม่ออกตอนแรกท่านก็คิดว่าแรงอัดไม่พอจึงบรรจุลูกปืนใหม่แล้วก็ยิงผลปรากฏว่ายิงไม่ออกเหมือนเดิม ท่านจึงฉุกคิดขึ้นมาว่าท่านเจอของจริงเข้าแล้วด้วยความกล้าหาญท่านจึงบอกให้เพื่อนๆที่มากับท่านกลับไปก่อนส่วนตัวท่านจะขอเข้าพบเจ้าของบ้านว่าท่านเป็นใครและมีของดีอะไร จึงทำให้ปืนยิงไม่ออกเช่นนี้ ในตอนนั้นท่านใคร่อยากจะพบเจ้าของบ้านเป็นกำลังเพื่อฝากขอตัวเป็นศิษย์ร่ำเรียนวิชาเพราะเป็นความปรารถนาอย่างแรงกล้าของท่านอยู่แล้ว ท่ามกลางความเงียบที่ปราศจากผู้คนในตอนนั้นจะมีก็แต่เสียงนกเสียงกาที่ร้องขับขานประสานเสียงกันเป็นระยะ ท่านจึงตัดสินใจ เดินเข้าไปในบ้านหลังใหญ่โตโออาแห่งนั้น ก่อนที่ท่านจะได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งยืนอยู่ในบ้าน หนุ่มแปลกเห็นดังนั้นจึงรีบเดินตรงเข้าไปและบอกเจตนาว่าต้องการจะพบท่านเจ้าบ้าน ท่านผู้ยืนรอคอยอยู่ก็หัวเราะพร้อมกับบอกหนุ่มแปลกไปว่าข้านี่แหละเจ้าของสถานที่แห่งนี้เมื่อทราบเช่นนั้นหนุ่มแปลกก็สุดแสนจะตื่นเต้นและดีใจเป็นอย่างยิ่งรีบย่อตัวคุกเข่าก้มลงกราบไปที่เท้าของท่านผู้นั้น แล้วขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของท่านผู้มีเมตตาในทันทีพร้อมกับกล่าวคำด้วยสัจจะว่าถ้าพระคุณท่านถ่ายทอดวิชาให้กระผมแล้ว กระผมจะขอบวชรับใช้พระศาสนาไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ท่านผู้มีเมตตาจึงตกลงและถ่ายทอดวิชาซึ่งท่านได้ร่ำเรียนมาจากหลวงปู่สุขแห่งวัดป่าคลองมะขามเฒ่าให้หนุ่มแปลกจนหมดสิ้น และท่านผู้มีเมตตาก็ไม่ใช่ใครอื่นที่ไหนคนไทยทั้งประเทศต่างก็รู้จักท่านเป็นอย่างดีเพราะผู้มีพระคุณท่านนี้ คือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นั่นเองเมื่อได้ร่ำเรียนวิชาจนครบจบสูตรตามความปรารถนาแล้วหนุ่มแปลกจึงได้กราบลาท่านกรมหลวงชุมพรกลับยังบ้านเกิดและขออนุญาตบิดามารดาของท่านเพื่ออุปสมบทเป็นพระภิกษุตามสัจจวาจาและความต้องการเพื่อจะอุทิศชีวิตให้กับบวรพระพุทธศาสนาจนกว่าจะสิ้นลมของท่านบิดามารดาของท่านก็อนุญาตโดยไม่ขัดข้องแต่ประการใด จากนั้นท่านจึงได้เดินทางไปอุปสมบท แต่คราวนี้ท่านได้เดินทางไปอุปสมบทเป็นพระภิกษุณวัดชัยโยอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทอง ส่วนใครเป็นพระอุปัชฌาย์นั้นไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด ทราบแต่เพียงว่าหลังจากหลวงพ่อแปลกจันทวัฑฒโนท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้วก็ไม่ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดชัยโย แต่ท่านได้ออกเดินธุดงค์ไปทางภาคเหนือและไปจำพรรษาอยู่ทางภาคเหนือเป็นเวลานับสิบสิบปี ก่อนจะย้อนกลับมาที่วัดโบสถ์อีกครั้งซึ่งสมัยนั้นพระอธิการแรมเป็นเจ้าอาวาส หลังจากเจ้าอาวาสองค์เดิมมรณภาพแล้ว ท่านจึงได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดสืบมา หลวงพ่อแปลกท่านเป็นผู้ที่ชอบใฝ่ศึกษาหาความรู้ใส่ตนเองอยู่เสมอๆจากเหตุการณ์ต่อไปนี้เป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีและทางวัดโบสถ์ก็ได้บันทึกประวัติช่วงนี้ของหลวงพ่อเอาไว้ เมื่อปีพุทธศักราช 2490 ได้มีเกจิอาจารย์ทางภาคเหนือรูปหนึ่งท่านเดินทางมาหาหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบตำบลสะพานไทยจากการที่วัดโบสถ์เป็นเสมือนเส้นทางผ่าน พระเกจิอาจารย์รูปนั้นจึงได้แวะเข้ามาสอบถามหลวงพ่อในขณะนั้นก็เป็นเวลาพลบค่ำพอดีหลวงพ่อจึงได้นิมนต์พระอาจารย์รูปดังกล่าวให้ท่านอยู่จำวัดที่วัดโบสถ์เสียก่อน พระอาจารย์ท่านนั้นจึงตกลงผลปรากฏว่าหลวงพ่อแปลกกับพระธุดงค์ได้สนทนากันอย่างถูกคอเป็นอย่างยิ่ง และต่างก็มีของดีกันคนละอย่างด้วยเหตุฉะนั้นการแลกเปลี่ยนวิชาอาคมความรู้แขนงต่างๆจึงได้เกิดขึ้นในคืนนั้น หลวงพ่อท่านได้รับการถ่ายทอดวิชาที่แปลกใหม่เพิ่มขึ้นอีก2วิชาคือวิชามหาประสานใช้สำหรับการรักษาบาดแผลต่างๆกับวิชามหาอุดจากพระเกจิซึ่งเป็นพระธุดงค์รูปดังกล่าว ซึ่งภายหลังหลวงพ่อก็ได้นำวิชานั้นมาทำน้ำมนต์และปลุกเสกทำตะกรุดจากถ้ำเก็บใบชาของท่าน ซึ่งทุกวันนี้วัตถุมงคลของท่านนับเป็นของล้ำค่าหายาก หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปไม่กี่ปี ก็ได้ปรากฏมีชายชาวอีสานผู้หนึ่งได้เดินทางรอนแรมผ่านมา ซึ่งขณะนั้นก็เป็นเวลาเย็นย่ำค่ำมากแล้ว ชายนักเดินทางจึงได้แวะเข้าไปหาหลวงพ่อเพื่อขออาศัยพักหลับนอนที่วัดสักคืน หลวงพ่อท่านก็อนุญาตให้พักบริเวณระเบียงหน้ากุฏิท่าน หลังจากนั้นก็ได้พูดคุยสนทนาปราศัยถามไถ่ถึงที่มาที่ไปจึงได้ทราบว่าชายผู้นี้ไม่ใช่คนธรรมดาเสียแล้วหากเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมแก่กล้า หลวงพ่อได้สนทนากับชายผู้นั้นจนเวลาล่วงเลยไปเกือบ2 ยามชายผู้นั้นจึงได้ขออนุญาตหลวงพ่อทำอะไรสักอย่างหนึ่งในกุฏิของท่าน เหตุการณ์นี้หลวงพ่อได้เล่าและบันทึกเอาไว้ว่า ตอนนั้นท่านก็รู้สึกกลัวกลัวกล้ากล้าอย่างไรชอบกล และชายผู้นั้นก็เดาใจหลวงพ่อถูกจึงบอกกับหลวงพ่อว่า หลวงพ่อไม่ต้องกลัวดูเฉยๆกันแล้วกันหากเกิดอะไรขึ้นขอให้หลวงพ่ออยู่ในความสงบ หลวงพ่อก็อยากจะรู้ท่านจึงอนุญาตทันใดนั้นชายนักเดินทางจึงล้วงมือเข้าไปในย่ามก่อนจะหยิบแผ่นหนังควายสีดำสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดประมาณ1 ฟุตออกมา1แผ่นพร้อมกับหยิบใบตองที่ม้วนอยู่ออกมาปูและวางหนังควายลงไป และขอให้หลวงพ่อปิดประตูหน้าต่างกุฏิให้มิดชิด หลวงพ่อท่านได้เล่าเอาไว้ว่ามันนั่งขัดสมาธิพนมมือร่ายคาถาเสกหนังควายจากแผ่นใหญ่ค่อยๆย่อลงเล็กลงเล็กลงจนเหลือเท่าเมล็ดพุทราสีแดงฉานเป็นเพลิงไฟ แล้วมันก็ท้าให้เอาค้อนมาทุบมันว่าต่อให้ทุบอย่างไรก็ไม่แตกแต่หลวงพ่อก็ไม่ได้ลองทุบจากนั้นมันก็บอกหลวงพ่อว่าผมจะปล่อยไปแล้วนะมันซื้อควายผมไปแล้วไม่ยอมจ่ายเงินมันก็ต้องเจอแบบนี้ หลวงพ่อจับตาดูที่ใบตองและหนังควายเสกนั้น ก่อนที่มันจะหายไปในพริบตาหลวงพ่อท่านบอกว่าอัศจรรย์ยิ่งนักท่านจึงขอเรียนวิชาจากชายผู้นั้นและการถ่ายทอดวิชาบันทึกอักขระอาคมต่างๆด้วยภาษาขอมก็ทำในคืนนั้นจนจบขบวนวิชามาร รุ่งเช้าชายผู้นั้นก็ได้กราบนมัสการลาเดินทางต่อไป คืนวันต่อมาผลปรากฏว่าหลวงพ่อไม่สามารถจำวัดได้ เพราะเมื่อหลับตาลงคราใดก็ให้ปรากฏเห็นเป็นภาพอสุรกายยักษ์มารถือหอกถือดาบเดินตรงเข้ามาจะฟันและแทงท่านในที่สุดหลวงพ่อก็นึกขึ้นมาได้ถึงตำราที่จดบันทึกเอาไว้จากชายผู้นั้นท่านจึงลุกขึ้นและนำตำราอวิชชาเล่มนั้นไปทิ้งลงในแม่น้ำเจ้าพระยาหลังจากนั้นก็ไม่ปรากฏนิมิตน่ากลัวอะไรเกิดขึ้นอีกเลย เมื่อมาพิจารณาดูแล้วกล่าวได้ว่าหลวงพ่อท่านเป็นพระภิกษุที่มีจิตใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาปราณี อันเดรัจฉานวิชาจึงไม่เหมาะกับพระสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์ จะเหมาะก็แต่พวกที่มีจิตใจเหี้ยมเกรียมเท่านั้น มีผู้เฒ่าวัย70 ปีเศษผู้หนึ่งได้เล่าให้ฟังว่าเนื่องจากขณะนั้นการแพทย์และการสาธารณสุขยังไม่เจริญมาถึงชนบทแถบนี้ น้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อแปลกจึงนับเป็นยาวิเศษในการช่วยรักษาบาดแผลต่างๆได้เป็นอย่างดีอย่างชนิดทันตาเห็นอีกทั้งรักษาอาการเคล็ดขัดยอกช้ำบวมได้หมดทั้งคนและสัตว์จึงเป็นที่เลื่องลือในกิตติศัพท์ของหลวงพ่อขจรขจายไปไกลท่านจึงเปรียบเสมือนหลวงพ่อของลูกๆทุกคนที่ได้รับการรักษาจากท่านหลวงพ่อท่านเป็นพระที่มีสมาธิมั่นคงแน่วแน่ ผู้ใกล้ชิดวัดท่านเล่าว่าตอนเย็นวันหนึ่งมีญาติโยมมาสนทนากับท่านหลายคนขณะที่ท่านกำลังสนทนาธรรมอยู่นั้นก็มีคนคนหนึ่งมาหาท่านอย่างรีบร้อน และจะมาขอน้ำมนต์นำไปรักษาลูกซึ่งได้รับบาดเจ็บจากการตกบันไดบ้าน หลวงพ่อก็ให้ชายผู้นั้นไปตักน้ำใส่ขวดมาให้ท่านชายคนนั้นก็ปฏิบัติตามพอส่งขวดให้หลวงพ่อท่านก็จับคอขวดเอาไว้เฉยๆปากของท่านก็ยังพูดคุยกับญาติโยมไปเรื่อยๆจนชายคนนั้นเห็นนานผิดปกติและส่ออาการกระวนกระวายใจยิ่งนักจนเขาทนไม่ไหวได้ถามหลวงพ่อว่า ผมมาขอน้ำมนต์ขอรับหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านยิ้มและก็ตอบด้วยเสียงอันดังว่าเสร็จแล้วโว้ยเอาไปได้ ชายผู้นั้นงุนงงมากเพราะไม่เห็นหลวงพ่อท่านทำพิธีอะไรเลยเพียงแต่เอามือกำปากขวดไว้เฉยๆเท่านั้นแต่ก็จำใจนมัสการกราบลาหิ้วขวดน้ำมนต์กลับบ้านไปต่อมาอีก 3-4 วันชายผู้นั้นก็กลับมาหาหลวงพ่ออีกครั้งด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสและบอกกับหลวงพ่อว่า บุตรของตนที่ได้รับบาดเจ็บนั้นเกือบหายเป็นปกติแล้วซึ่งนับเป็นความอัศจรรย์แก่เขายิ่งนัก นอกจากหลวงพ่อจะมีน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์แล้วตะกรุดของท่านกับเหรียญรูปเหมือนของหลวงพ่อซึ่งมีรุ่นเดียวครั้งเดียวเป็นเหรียญกลมมีแฉก9แฉกเป็นเหรียญเงินกับเหรียญทองแดง ได้รับการยกย่องว่าเป็นเลิศในทางป้องกันภัยทั้งปวงและมีเมตตามหานิยมในตัวซึ่งปัจจุบันหาได้ยากยิ่ง เคยมีผู้นำตะกรุดของหลวงพ่อไปอาราธนาแล้วนำลงแช่น้ำอธิษฐานให้เป็นน้ำมนต์เมื่อยามที่เขาเกิดคับขันอับจนปรากฏว่าใช้ได้ผลทีเดียวจนกระทั่งมีผู้นำเอามาใช้กันต่อๆจนถึงปัจจุบัน เรื่องปาฏิหาริย์นั้นมีจริงไม่เสื่อมคลายถ้าใจยังผูกพันรำลึกอยู่ในสิ่งที่ควรเคารพบูชาและมีศีลมีธรรมประจำใจถ้ายังไม่หมดอายุขัยในสัญญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคอยคุ้มครองให้เสมอๆมีผู้เฒ่าท่านเล่าเรื่องอดีตของวัดโบสถ์เกี่ยวกับหลวงพ่อต่อไปว่า เมื่อตอนหลวงพ่อท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่นั้นมีคนสัญจรไปไปมามาอยู่ตลอดเวลาที่บริเวณหน้าวัดซึ่งติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา จะเป็นที่จอดแวะพักค้างคืนของพวกชาวเรือพวงหรือเรือพ่วงเรือต่อขนาดใหญ่เมื่อสมัยก่อน เรือเหล่านี้คือเรือบรรทุกสินค้าเดินทางระหว่างภาคเหนือกับพระนครจำเป็นต้องใช้เส้นทางแม่น้ำเจ้าพระยาที่ผ่านหน้าวัดโบสถ์นี้เป็นประจำประกอบกับที่หน้าวัดนี้มีเนื้อที่มากจึงเหมาะเป็นที่พักจอดของเรือค้างแรมเป็นอย่างดีและหลวงพ่อท่านก็อนุญาต เมื่อเรือพวกนี้มาจอดแวะพักยามค่ำคืนจะเห็นแสงตะเกียงสว่างเต็มลำน้ำไปหมดเพราะบรรดาคนเรือจะจุดตะเกียงรั้วตั้งเอาไว้บนหลังคาเรือเป็นระยะระยะดูเป็นที่สวยงามยามค่ำคืนในยุคนั้นตลอดจนมีกลิ่นธูปโชยส่งกลิ่นหอมมากับสายลมเป็นที่น่าชื่นใจ บางคนก็จะขึ้นไปกราบนมัสการฟังธรรมจากหลวงพ่อในยามราตรี หรือเมื่อมีการเจ็บตายขึ้นมาบรรดาญาติญาติของศพเหล่านี้ ก็ลืมไปบ้างจึงทำให้สมัยก่อนมีศพไร้ญาติทั้งเด็กและผู้ใหญ่ที่วัดโบสถ์นี้มาก นานเข้าหลวงพ่อแปลกท่านก็จัดการฌาปนกิจเผาให้ซะเองนี่คือความเมตตาของหลวงพ่อผู้รักสมถะ ในด้านของความเจริญในท้องถิ่นหลวงพ่อแปลกท่านได้เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาระดับมัธยมศึกษาในอำเภอท่านจึงมอบที่ดินของวัดทางด้านทิศเหนือให้กับทางราชการจัดสร้างโรงเรียนบางบาลซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอบางบาลทำให้บุตรธิดาในเขตอำเภอซึ่งจบชั้นประถม ไม่ต้องไปเรียนต่อชั้นมัธยมในตัวเมืองตั้งแต่เมื่อปีพุทธศักราช 2497 เป็นต้นมา ปัจจุบันโรงเรียนบางบาลได้ขยายใหญ่โตกว้างขึ้นมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของวัดในที่ดินของวัดโบสถ์เช่นกัน ในปีพุทธศักราช 2510 หลวงพ่อแปลกอันเป็นที่เคารพบูชาอย่างสูงของบรรดาศิษย์ทั้งใกล้และไกลท่านได้อาพาธเนื่องด้วยความชราภาพในสังขารของท่านศิษยานุศิษย์จึงได้ปรึกษากันและกราบขออนุญาตต่อหลวงพ่อ ร่วมกันจัดสร้างรูปหล่อเหมือนเท่าองค์จริงของหลวงพ่อเอาไว้กราบไหว้บูชา ปัจจุบันนี้ประดิษฐานอยู่บนศาลาการเปรียญของวัดซึ่งยังมีญาติโยมเดินทางไปขอน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่ออยู่เสมอๆจนถึงวันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2511 ศิษยานุศิษย์ก็ต้องได้รับความโศกเศร้าโดยทั่วกัน เมื่อทราบข่าวว่าหลวงพ่ออันเป็นที่เคารพบูชายิ่งท่านได้ละสังขารไปสู่สุคติภพแล้วคงเหลือไว้ซึ่งความทรงจำเท่านั้น ที่คอยรำลึกนึกถึงหลวงพ่อผู้มีเมตตาต่อสรรพสัตว์โดยทั่วไป เมื่อวันพระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อ ได้ปรากฏสิ่งอัศจรรย์ขึ้นสองประการด้วยกันคือ 1. หัวใจของหลวงพ่อไม่ไหม้ไฟประการที่สองกระดูกของหลวงพ่อเป็นรูปลักษณะเหมือนอักขระภาษาขอม และนี่คือประวัติของหลวงพ่อแปลกจันทวัฑฒโนและปาฏิหาริย์ของท่าน แม้หลวงพ่อท่านจะละสังขารไปหลายปีหากชื่อเสียงและคุณงามความดีของท่านที่ได้สร้างสั่งสมเอาไว้ก็ยังเป็นที่เลื่อมใสและเคารพศรัทธาของพี่น้องประชาชนชาวอยุธยาโดยแท้มิเสื่อมคลาย